ที่เคยติดไปตัวนี้
แม่น
พอแขน
มันจมจริงนะน่ะ มันจมแรงมากเลย เมื่อกี้มันดึงวืดไปเลยเด้ ผมมายืนดูนะ เมื่อกี้นะ มันดึงวืดไปเลยนะ มันดึงแบบแรงๆ อะ
แต่ว่าถ่ายหลายมันเจ็บของหิน
ตัวซ้ำนี่ก้อยบุดดึกเลยสิ เอาขึ้นเลย ขึ้นลอยแท้
อยู่บ่
เมื่อกี้มันดึงวืดไปเลยเด้ มันจมบับไปเลย
มันตัวน้อยนะ ท่อแขนเลย
มีอาการแล้วครับ
ทำไมมันขึ้นโคก
เด้
ขึ้นโคก
เห็นหางแล้วพี่
โอ้ นี่ดิ
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหางเลยเด้
โอ้โห
ได้การ
ได้การเลยครับ หม่องนี้สองโตแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เย็ดเอ้
กดอยู่ซื่อๆ ป่ะ หรือ ครับ กดอันนี้เลย
กดสีแดงเลย